โอเคครับทุกคนเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะครับทุกคนผมได้อัดคลิปสอนทำไม่ได้สอนสิเป็นการทำบัคกระโดดสูงนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับบอกว่าช่วยสอนทำบัคกระโดดหน่อยนะครับทุกคน ผมก็จะมาสอนทำนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคนบัคกระโดดสูงนะครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะทำง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะขอ 200 ไลค์นะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำบัคกระโดดสูงกันเนาะโอเคครับไปดูกันเลย
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจร้านบริการเติมเกมไม่โกงไม่เกรียนผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน INBLACKM ร้านบริการเติมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทย และเพจนี้นะครับมีบริการเปิดยาวนานถึง 10 กว่าปีเลยนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม Roblox อีกด้วย และยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีจำหน่ายโค้ด Roblox ส่วนลดถึง
40% กันเลยนะคะทุกคน
ถ้าน้องๆ อยากดูคลิปดีๆ ดูที่ช่องทอมมี่ ถ้าน้องๆ อยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปที่ร้าน INBLACKM เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนวิธีการทำบัคกระโดดสูงนะครับอันนี้ผมขอบอกก่อนว่ามันทำได้ทั้งในคอมในโทรศัพท์แล้วก็ iPad นะแต่ว่าของในโทรศัพท์นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมสอนในโทรศัพท์อีกนะครับก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าช่วยสอนในโทรศัพท์ด้วยนะผมก็จะมาสอนในโทรศัพท์ให้ดูเนาะแต่ว่าอันนี้ผมขอสอนในคอมก่อนเนาะในคอมนะครับทุกคนก็กด ESC ในแป้นพิมพ์ของเรานะกดปุ๊บแล้วก็มาตรง setting นะครับเรามาปรับตรง movement mode นะครับปรับเป็น click to move นะครับตรงนี้เลยเนาะปรับเป็น click to move นะครับโอเคพอเราปรับเป็น click to move แล้วใช่ไหมครับทุกคนมาเรามาเริ่มวิธีการทำนะครับก็ก่อนตอนแรกนะครับเราต้องกระโดดก่อนนะครับกระโดดทีนึงนะแล้วก่อนที่จะลงมาแล้วก็คลิกขวานะครับทุกคนคลิกขวาแบบนี้นี่มันก็จะเดินไปใช่ไหมครับนี่เราเอาขั้นพื้นฐานของเรากระโดดแล้วก็คลิกตอนที่เรากระโดดอยู่อะครับคลิกขวาเนาะแบบเนี้ยคลิกไปปุ๊บแล้วพอแบบคลิกปุ๊บแล้วก็เราสามารถกระโดดตรงนี้ได้เนี่ย เราคือกดตัว Q นะครับไม่ต้องกด spacebar กระโดดเนาะพุ่งปุ๊บแบบนี้นะครับกดตัว Q ได้เลยปึ้งแบบเนี้ยมันก็จะเด้งขึ้นด้านบนให้เราเนาะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับกระโดดทีนึงแล้วก็คลิกขวานี่แบบนี้กระโดดทีนึงคลิกขวานะครับ ปุ๊บแล้วก็กระโดดนะครับหลายๆคนถามว่าต้องมาถึงตรงที่เราคลิกขวาเหรอไม่จำเป็นครับเราสามารถกระโดดก่อนที่เราคลิกขวาได้นะนี่ปุ๊บกระโดดได้เลยเห็นปะมันก็จะสูงนะเดี๋ยวผมจะกระโดดให้มันสูงให้ดูนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กระโดดเห็นปะแล้วพอเรากระโดดปุ๊บเราสามารถต่อ skill ไปได้อีกด้วยนะครับทุกคนเผื่อเวลาแบบโดนลุมแล้วเราจะหนีเนาะเราสามารถหนีได้อีกนะครับนี่แบบนี้เลยเห็นปะมันค่อนข้างที่จะกระโดดสูงมากเลยนะครับนี่แล้วเราก็ต่อ skill ไปเลยนะครับ นี่ต่อ skill ไปเรื่อยๆเลยทุกคนเนี่ยประมาณนี้เห็นปะมันก็จะสูงมากๆเลยนะครับบั๊กนี้เนาะมันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคือหลายๆคนก็น่าจะรู้กับบั๊กนี้แหละแต่ว่าผมสอนบางคนที่ยังไม่รู้เนาะประมาณนี้เลยนะครับวิธีสอนทำบั๊กนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย